โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม The Darkest Tales อีกครั้งหนึ่งนะผมกลับมากับเกมพี่หมีต่อดีกว่านะก่อนที่เราจะเล่นไม่จบนะเกมนี้ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนจะหาเกมอะไรใหม่ๆเข้ามาเล่นในช่องเยอะเหลือเกินนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นเกมนี้ให้จบก่อนละกันนะครับนี่มันทิ่มเดี๋ยวมันโอ้โหมันเดี๋ยว <laughs> มันจะโดนไม่ได้ชาติเนี้ยเดี๋ยวโอเคครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะฮะนี้อุ้ยนี้คืออะไรอ่ะเป็น skill วะ skill ไม่ใช่ skill ว่ะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น EXP เหรอ โอ้ เฮ้ยตัวนี้มันเหมือนเห็นเราแล้วว่ะมันจับเราได้แล้วมันจับมันอ๋อโอ้โหไอพวกนี้เป็นปลาแม่นด้วยนะเนี่ยแล้วมีแม่โอ้โหแม่งมีพุ่งไปพุ่งกลับนี่มีพุ่งไปพุ่งกลับใช่ไหมมีพุ่งไปพุ่งกลับเหรอฮะ มันเล็งยากนะฮะเนี่ยทำเล่นไป <laughs> มันจะโดนไหมเนี่ย นี่เน่ อีกทีนึงโอเคครับโอ้โหเดี๋ยวรีบกลับเดี๋ยว ขึ้นไปรีเลือดก่อนโอ้ โหเดี๋ยวใช้ฉมวกในน้ำนี่แม่งไม่คล่องเลยว่ะมันต้องใช้เมาส์อะฮะอันเนี้ยมันถึงจะแบบเล็งแม่นๆน่ะใช้จอยเล็งอะไรแบบนี้นี่คือแบบเล็งไม่ค่อยจะโดนนะเนี่ยนะมืดแล้วมืดแล้วนี่มืดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันช่องอะไรวะเนี่ยเอา เดี๋ยวข้างล่างนั่นเหมือนจะไปได้แต่ผมมาฝั่งนี้กันแล้วกันนะ เฮ้ยฝั่งนี้ตันเหรอจริงปะเนี่ยพูดจริงปะเนี่ย เฮ้ยไม่ตันไม่ตันมีตรงนี้ให้ไปฮะพุ่งดึบกระดึบกระดึบกระดึบไปโอ้โหแล้วบอสรอบนี้คือน่าจะสู้ในน้ำแน่เลยว่ะแล้วสู้ในน้ำโดยที่แบบว่าใช้ฉมวกนี่คือแบบผมว่าไม่ work เท่าไหร่เลยว่ะอันนี้ ดูอะดู <laughs> ดูอะมันเล็งไม่โดนเนี่ยเอ้า มันจะโอ้โหมันไม่โดนให้ฮะคุณผู้ชม ไปยาวๆฮะอันนี้ โอ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มาอีกแล้วเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวพุ่งหนีก่อนพี่หมีนี่แน่นี่อย่ามาห้าวอย่ามาจึกจักกับเรานี่แน่โจ๊ะตายยังอุ้ยนี่เป็นกำแพงเหรอเป็นท่อว่ะ ไปได้ไหม ไปได้ปะเฮ้ยไปได้อันนี้ไปไหนวะ เฮ้ยน่าสนใจนี่อะไรอ่ะเป็นหลอด EXP ป่ะหรือเป็น skill น่าจะ EXP จริงด้วยว่ะ โอ้ยอยากได้ skill ใหม่ๆในน้ำบ้างอ่ะ คือตอนนี้เราอยู่ในน้ำคือแบบไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่เลยอ่ะถึงจะมีอาวุธแล้วก็เถอะอันนี้ นี่แน่ทิมเขาให้เฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอนี่เอ้าตายแล้ว เฮ้ยนี่เป็นอะไรอ่ะเป็น puzzle เหรอ นี่อันนี้ปิด อันนี้เปิด อันนี้เปิดเปิดดิเปิด <laughs> เปิดดิเฮ้ย เอาเปิดยังไงอ่ะ เอาแล้วผมกดอันนี้แล้วมันเปิดมาได้แล้วอะ แป๊บนึงนะมันเป็นไปได้ด้วยเหรอมันจะเกมมันจะขังเราเฮ้ยเดี๋ยวนู้นอ๋อนี่มันลดน้ำให้อันนี้ อ๋อโอเคโอเคมาต่อไปแล้วโอ้โห ตกใจเลยนึกว่าโดนขังเอาอยู่บนบกอย่างนี้ก็หวานสิฮะอันนี้ปลาน้อยๆยังจะมาท้าทายเราในที่แห่งนี้นี่บนบกนี่มันถิ่นเราเลยนะเนี่ยเพื่อนเฮ้ยตรงนี้เหมือนเป็นลานอะไรสักอย่างมาแล้วว่ะผมว่าบนบกแห่งนี้นั้น เฮ้ยเขาคาซีแล้ว อะไรอะ
I just can't take it anymore.
ข้าไม่ทนอีกแล้ว ราชินีจะบังคับให้
The Queen can't force us to live out of the water.
เราอ ยู่ นอกน้ำแบบ นี้ไม่ได้อีก ชูบ้าหรือไงแกถูกประหารแน่ถ้านางได้ยินแกเข้าอะนะ
For saying things like that.
We all know she's obsessed with the world above,
ทุกคนรู้ดีว่านาง หลงไหลโลกเบื้องบนแต่หลังจาก ราชาตายนางก็เป็นเอามาก
but since the king died, she's gone too far.
ข้าได้ยินว่านางทำการทดลอง ที่เลวร้ายกับพวกเราด้วย
I heard that she did terrible experiments on some merfolk to make them more human.
เพื่อที่จะทำให้เป็น เหมือนมนุษย์มากขึ้น
They're only rumors.
มันก็แค่ข่าวลือ น่ะ
I'm sure they're completely unfounded.
และข้าก็เชื่อว่ามันไม่เป็นจริงหรอก พอเถอะ น่ะ
Just leave it.
แล้วกลับไปลาดตระเวนต่อได้แล้ว
We should concentrate on our patrol.
อ๋อโอ้ยชัวร์ชัวร์นี่ชัวร์เลย Little Mermaid ชัวร์ฮะนี้ เพราะว่าตามหลักแล้วคือน้องอยากเป็นมนุษย์ป่ะใช่ไหม เออ แต่นี้น่าจะแบบ พิสดารไปหน่อยนะแม่ <laughs> เออ ถ้าเป็นแบบในเนื้อเรื่องเกมนี้น่าจะเป็นออกแนวแบบพิสดารหน่อยๆนะ ในการอยากเป็นมนุษย์ของน้องเนี่ย นี่ไอ้ปูนี่แม่งต้อง เฮ้ยเดี๋ยวต้อง โอ้ยแม่ง ต้องใช้ขวานนะฮะ แต่ว่าแม่ง <laughs> ขนาดไม่ได้ลืมนะแม่งก็ยังโดนมันกระทืบ เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ลงไปได้ไหมอ้าวลงไปได้อันเนี้ย เดี๋ยวขอลงไปดูซิ มีอะไรไหม นี่ เฮ้ยตรงนี้เป็น กระจก ไอ้พวกนางเงือกพวกนี้มันไม่อยู่ในน้ำมันก็ไม่เก่งดิเงี้ย เออ มันก็สู้เราบ่ได้เด้ออันเนี้ย ไอเดี๋ยวจะสู้กับไอ้ปูนี่ยังไงอะ ถ้างั้นไม่สนใจแล้ว ไปดีกว่า เออ เพราะว่ามันสู้ยากอะฮะในน้ำมันไม่ขึ้นมาบนบกด้วยอะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรหรอ จริงปะเนี่ย ถามจริงปะเนี่ย อ้าวไม่มีอะไรเฉย ไม่มีไอเทมไม่มีอะไรเลย ไม่มีของอะไรให้สักอย่างแล้วโดนมันกระทืบไปหนึ่งที แม่งเอ้ย เหลือเชื่อ ข้างบนมันก็ไปได้วะข้างล่างก็ไปได้ ผมจะไปตรงไหนก่อนดีวะเนี่ย นี่ เออผมจะไปไหนก่อนดีวะ แป๊บหนึ่งนะ มานาเต็ม มานาเต็มก็ใช้ไปก่อนฮะ ถ้างั้นมาทางนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปยาวๆเลยแล้วกันท่านี้ ไป ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนมันเป็นทางถูกต้องอะนะ ตรงนี้แล้วกัน ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มั่วๆไป โอ้ย เดี๋ยวโอ้โห ลงน้ำอีกแล้วเหรอ โอ้ย ไม่ชอบใจเลยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห วาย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  เฮ้ยอะโอ้ย <laughs> ทำไมเหมือนตัวละครแม่งโดนดูดเข้าไปวะ พี่หมี โอ้ย เกือบไปแล้ว ตรงนี้ที่ไหนอีกวะเนี่ย โอ้โห พื้นที่แม่งเหมือนมีอะไร แต่มันไม่มีอะไรอะอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรจริงอะเฮ้ย ถามจริง เฮ้ย ลงมาในน้ำเพื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยว ไม่มีอะไร ไปข้างบนข้างล่าง ข้างล่างก็ได้อะข้างล่างนี่ก็เป็นน้ำอีกแกจะเจออะไรไหมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้คือมันไม่เจออะไรเลยไง เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่ ระยะประชิดนี่มันไม่พลาดหรอกนะ นี่แน่ เนี่ย แล้วมันไม่มีอะไร <laughs> จริงปะเนี่ย มันไม่มีอะไรอะเนี่ยดูคุณผู้ชมดูดิ มันให้ว่ายลงมาทำไมวะ โอ้โห อันนี้โคตรจะซึมเลย เฮ้ยผมว่าเราน่าจะใกล้ถึงความจริงแล้วแป๊บนึงนะ ตรงนี้เหมือนมันเป็นกั้นเอาไว้ ไปไงวะ อ๋อ นี่ข้างล่างตรงนี้ โอ้โห เราก็ไม่เห็น โอ้ยตรงนี้แม่งขยะเต็มเลยอ่ะน่าจะเป็นของสะสมของน้องนางเงือกแน่เลยว่ะอันนี้นะฮะ โอ้ตรงนี้อะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นอันนี้ป่ะน้องทำเป็นอันนี้ป่ะอะไรวะเขาเรียกไงนะเครื่องผลิตไฟฟ้าเหรอเออ <laughs> แง่เลยว่ะนวัตกรรมอะไรกันอันนี้ ไอสภาพไอ้นายเงือกพวกนี้ที่แม่งมาอยู่บนบกนี่แม่งแบบโคตรทุลักทุเลเลยอ่ะคือแบบ <laughs> คือตอนอยู่ในน้ำมันค่อนข้างจะเก่งเลยนะเอาจริงๆแต่พออยู่บนบกปุ๊บคือแบบง่อยมาก <laughs> ก็นะคงไม่แปลกเท่าไหร่หรอกเพราะว่าปกติแล้วพี่แกแม่งเป็น เขาเรียกไงเป็นเหมือนแบบสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำไงอันนี้คือแบบมาอยู่บนบกปุ๊บคือง่อยเปี้ยเลยขาอ่อนเนี่ยดูสภาพ ทำอะไรก็ไม่ได้ <laughs> ตอนอยู่ในน้ำนี่คือแบบพี่แกแม่งโคตรเก่งเลยอะ ไอ้เกือบโดนแล้ว ชึบตรงนี้วาบอย่าพลาดอย่าพลาดโอ๊ยเอ้ยเกือบไปแล้วโอ้โหช่ำชองเหลือเกินเออช่ำชองโอ้โหไม่โดนได้ยังไงวะเนี่ยเหลือเชื่ออันนี้ ถ้าเป็นเราปกติแล้วก็โดนไปแล้วนะเนี่ย <laughs> อันนี้คือไม่ปกติใช่ไหม อันนี้คืออะไรวะเนี่ย กะลามะพร้าวไม่ใช่กะลามะพร้าวเขาเรียกกระดองเต่าเดี๋ยวขอกระทืบไอ้นี้ก่อนมันเห็นแล้วมันแบบลกหูลกตาว่ะมันแบบ หมั่นไส้อะหมั่นไส้ความหมั่นไส้ส่วนตัวเลยอันเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันลอยได้นี่หว่าเฮ้ยชึบ จึ๊บจึ๊บโอเค จึ๊บ ห้อยปับปับปับนี่เนี่ยเจ้าม้า น้ำ ตรงนี้ก็ล่วงไปข้างล่างโอ้โหขยะทั้งนั้นเลยอะนี่มันไม่ใช่ของสะสมแล้วนะเนี่ยน้องนางเงือกนี่มันขยะแล้วเนี่ย มืดอีกแล้วเหมือนความศิวิไลต้นเกมเหมือนจะค่อยๆหายไปแล้วอันนี้เพราะว่า <laughs> รู้สึกยิ่งมาลึกนี่แม่งเหมือนแบบยิ่งเจอขยะอันนี้แสดงว่าพังได้นี่ไงเล่าโจเขาให้ นี่ทิมเจ้ามาน้ำอย่าลิอาจที่จะปล่อย skill อะไรทั้งนั้นอันนี้ห้ามเข้าใจไหม โอ้ยโดน <laughs> แม่งเอ้ยกระโดดไปโดนเฉยหัวโมงเลย หมดยังหมดยังโอเคหมดละ ค่อยๆไปค่อยๆไปตาม step ฮะโอ้ย โอ้ยหัวแม่งไปโมงอันนี้อีกโอเคขึ้นมาถึงยอดแล้วใช่ไหมยังนี่หว่าโอ้โหมันจะอะไรเยอะแยะวะเนี่ย <laughs> เออ แล้วก็ไประเบิดหินตรงนี้ชึบ โอเค อ่ะ เฮ้ยแต่ข้างล่างมีนายเงือกผมเห็นอยู่ เอาอยู่ๆก็วิ่งเข้ามานานี้ แม่งอยู่ๆก็วาร์ปมาเฉยเลยได้ด้วยเหรอวะแล้วปลาต้องนานเนี่ยมันไม่โดนวะเนี่ยนี่แน่ ไปละไปละไปยาวละไปยาวละอันนี้ขึ้นมาข้างบนได้ยัง อ่ะสวย โอ้ยนี่เป็นประตูแล้ว ชึบ ตรงนี้ลงไปได้ไหมเอ้าลงได้อันเนี้ยเดี๋ยวขอลงไปตรงรูช่องตรงนี้ก่อนนะไปตรงท่อนี้ก่อนชึบตรงนี้ขึ้นไปได้ไหม เฮ้ยขึ้นไปได้ เอ๊ะผมเหมือนได้ยินเสียงใครเปิดเพลง ใช่ไหมห้องนี้เหมือนเป็นห้องอะไรสักอย่างเลยแป๊บหนึ่งนะมันห้องรวมชักโครก <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูรู้สึกหยีแล้วอันนี้ กูอยู่ในชักโครก เฮ้ยเนี่ยผมได้ยินเสียงคนทำเพลงจริงเจออันนี้เจอ เหมือนจะเพาะอยู่นะ ค่อยๆเดินไปแล้วกันอันนี้ เฮ้ย เอ้า น้องนางเงือก อันนี้ Little Mermaid เหรอเนี่ย ชัวร์ ยินดีต้อนรับ
Welcome, dweller of the dry world.
ผู้คนจากโลกที่แห้งแล้ง
I'm impressed.
ข้าประหลาดใจมาก
You surpassed my dragon fleet and my army of centaurs.
เจ้า เอาชนะกองเรือ มังกร และกองทัพ เซนทอร์ของข้าได้
Are you talking about the seahorses that shoot bubbles and the leaping seals with the tridents?
หมายถึง ม้าน้ำที่ พ่นฟองกับแมวน้ำที่ถือสามง่ามพวกนั้นนะ
I know you are
ข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพราะได้ยินข่าว
here because the rumors of my beauty have reached you.
ลือเรื่องความสวยของข้าสินะ โอ้น้อง หลงตัวเองไปเนี่ย
Well, actually.
ที่จริงก็
Gaze upon me. Drink in my beauty with your eyes.
จ้องมองมาที่ ข้าและเพลิดเพลินไปกับทุกเสี้ยววินาที
You have earned it.
เจ้าสมควรได้รับมัน
Also,
เพราะว่ามันคือสิ่ง สุดท้ายที่เจ้าจะได้ทำ
the last thing you'll do
ก่อนที่จะกลายเป็นหนึ่งในขุมทรัพย์มนุษย์ของข้า
before becoming a part of my collection of human treasures.
Are you done?
พูดจบยังเนี่ย
I'd rather gouge my eyes out than have to look at you,
ข้า ยอมควักลูกตาออกมาแทนดีกว่านะแทนที่จะจ้องมองเจ้าอ่ะ
you weirdo fish woman thing.
เจ้าปลา อ๋อ เจ้าเป็นหนึ่งในพวกนั้นสินะ พวกที่อิจฉาริษยา และดูถูกความงามที่แท้จริงได้เลย
One of those poor,
เจ้ายังชื่นชมข้าในตอนนี้
envious.
ตอนที่ข้ากำจัดเจ้าได้นะ เอาสู้เลย เดี๋ยว อะไร เดี๋ยวยังไม่กล้า ยังไม่กล้าเข้าใกล้แล้วกันอันนี้ เฮ้ย หายตัวไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยว อ๋อ เป็นสายเสกมอนเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นสายเสกมอนจริงเปล่าไม่รู้ อุ้ย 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 บอสตัวนี้เหมือนจะตึงอยู่นิดนึง เหมือนจะตึงอยู่นิดนึง อันนี้ รีเลือดแป๊บ เฮ้ย อันนี้เป็นฟอง ฟองทำอะไรกับมันไม่ได้ด้วย โอ้ พ่นน้ำได้ แป๊บนึงนะ ผมขึ้นไปหาน้องไม่ได้ว่ะ ถ้างั้นเรามาทางนี้แล้วกัน อันนี้ จึ๊บ จึ๊บ อันนี้ เฮ้ย ไปไม่ได้ นะนี่ อ๋อ ต้องว่ายน้ำไปหาเหรอ จัดไป จัดไป นี่ โจะ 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 ตายยัง ตายยัง หยุดนะ หยุดทำร้ายร่างกายที่สวยงามของข้าได้แล้ว <laughs> โคตรหลงตัวเองเลย เฮ้ย เดี๋ยว อะไร เดี๋ยว โอ้โห ว้าว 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 เดี๋ยวต้องเล็ง ต้องเล็งแป๊บนึง ต้องเล็งแป๊บนึง นี่ ชึบ โอเค ว่ายน้ำไปทางนู้น ว่ายน้ำไปทางนู้น จึ๊บ จึ๊บ ถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึงว่ะ แม่งเอ้ย โอ้ เดี๋ยว ตกน้ำ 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 ฟองนี้ ฟองนี้ จึ๊บ ทิ่ม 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 ตายไหม ตายไหม ไม่เราก็มันอะตาย
The beast in me.
เจ้าอยากเห็นสัตว์ร้ายในตัวข้าสินะ
Are you satisfied now?
เจ้าพอใจแล้วหรือ ยัง
I can't let you
ข้าไม่ยอมให้เจ้ารอดไปแบบมีชีวิตแน่
Not after seeing me in
โอ้ย ชิบหายแล้ว ไม่มีที่ยืนแล้วอันนี้ ขอขึ้นไปหน่อย ขอขึ้นไปหน่อย ชึบ ทิ่ม ถึงไหม ไม่ถึง ว่าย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 เกือบไปเร็ว เกือบไปเร็ว เกือบไปเร็ว ว้าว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 หยดน้ำอันนี้ถึงไหมว่ายว่ายว่ายค่อยๆว่ายค่อยๆว่ายจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ เอ้ย ทิ่ม ไม่โดน ไม่โดนเหรอ จึ๊บ เฮ้ยข้างล่างเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างเป็นเหมือนเลื่อยปั่นเป็นอะไรก็ไม่รู้ปั่นๆอยู่ข้างล่าง โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ลอยกำลังลอยอยู่แป๊บหนึ่งนะใจเย็นนะ นี่นี่โบะโบะ โบะเรียบร้อยเรียบร้อยยังเรียบร้อยยังเรียบร้อยยัง เรียบร้อยยัง เลือดเหลือ2หลอด ชิบหายแล้วอ๋อเดี๋ยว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  เอาโดนปั่นตายเอา ล่วงลงไปโดนปั่นแห้งตายเฉยอันนี้
Let's skip the formalities and move on to the part where I rile you up before you can use your powers.
ข้าม การทักทายไป ได้แล้วได้ไหมเนี่ย ไปตอนที่ข้าโกรธเพราะเจ้าใช้พลังของข้านะ โอ้ มีความกล้ามากพอที่
I see somebody has finally summoned up the courage to fight back.
สู้กลับแล้วสินะ มาสิ มาไล่จับข้า เลย
Come and get me.
เอา ไหนนี่เนี่ย
Stop running away!
เลิกวิ่งหนีสิ วิ่งหนีเหรอ
Running away?
ข้าวิ่งหนีจากอันตรายไม่ใช่หมีขนฟู
You run away from danger, not from fluffy bears.
ข้าก็แค่หยอกล้อเจ้าเล่นเฉยๆนะโอ้ยเราฟันเป็นสีแดงแล้ว
Cursed cat demon.
เจ้าแมวปีศาจ
I'll make you pay for your arrogance.
เจ้าต้อง ชดใช้กับความเย่อหยิ่งนี่ทบต้นทบดอกแน่
With interest.
Insist on calling me a
ยังเรียก ข้าว่าปีศาจอีกเหรอ
demon, do you?
ข้าเริ่มเบื่อแล้ว นะ
This is getting too.
สร้างความบันเทิงให้ข้าบ้างไม่ได้หรือ
You could at least try to entertain me with some entertaining.
ไง แล้วใน ระหว่าง นี้ก็พยายามทำลายข้าให้ได้ล่ะ เจ้าทำได้แน่
In the meantime,
Tame yourself!
สร้างความบันเทิงเองเถอะ บอกข้าทีสิ
tell me, Teddy,
เจ้าได้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาด
as you confronted that monstrous fish lady,
ผู้หญิงปลาไป ไม่เห็นหรือว่า
did you ever wonder how much of her realm was her own doing
อาณาจักรของนางมีความเป็นตัวเองแค่ไหน และเคยคิดไหม ว่าจิตใต้สำนึกของอลิเซียเริ่มมาจาก
and where Alicia's subconscious began?
ที่ไหนกันน่ะ
Are you raving about?
เจ้า กำลังพูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
Her envy of human girls consumed her and brought her to ruin.
ความ อิจฉาที่มีต่อเด็กผู้ หญิง ได้กลืนกินนาง และทำให้ นางกลายเป็นแบบนั้น
But that's not all.
โลกใต้ทะเลทั้งหมดทุกทรมานและเสื่อมทราม
Starting with her subjects, the whole ocean world has been made to suffer,
ข้าเข้า ใจดีว่าทำไมต้องฆ่านางทิ้งอะนะ
becoming polluted.
Singing and
ได้ยินที่นางร้องเพลงไหมล่ะ
that was the main reason I killed her.
นั่นแหละคือเหตุผลที่ข้าฆ่านางอะ
Very droll.
ฉุนเฉียวตลอดเลยนะ ข้ารู้ว่าสิ่งที่นาง
But I know full well that you hated the rot that permeated her realm.
ทำกับอาณาจักรใต้ ทะเลทำให้เจ้าโกรธ แต่แน่ใจหรือว่ามันเป็นฝีมือของปีศาจ
Well, are you sure it was all the demons doing?
บางทีโลกที่วิปริตนี้น่ะ ทั้งหลายนี้อาจจะเป็น
How much of that perverse world do you think sprang from Alicia's own mind?
เพราะมาจากจิตใจ ของอลิเซียก็ได้นะ
Stop that!
หยุดเลยนะ อย่า พูดถึงอลิเซีย
Stop talking about Alicia like she has anything in common with you.
เหมือนว่าเธอ เลวร้าย แบบเจ้านะ
Oh, come now.
โธ่ไม่เอานะข้าก็แค่หาเรื่องคุยอยากให้เจ้าได้เห็นมุมมองที่
I'm just making idle chat.
ต่างออกไป
I was just thinking of offering you another point of view.
มันจะเป็นยังไง ล่ะถ้าจินตนาการของอลิเซีย สร้างโลกที่ปีศาจชื่นชอบขึ้นมาน่ะ
Alicia's imagination that...
Now you're really getting me riled.
ตอนนี้เจ้าทำให้ข้าโกรธจริงๆแล้วนะ อลิเซียไม่ได้เป็นแบบนั้น
Alicia isn't like that.
Oh, my dear Teddy,
โอ้ ตุ๊กตาหมีที่รัก เจ้าไม่เข้าใจหรอก
but that's the point.
อลิเซียก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน
Alicia was also like that.
เจ้ามันช่างอ่อนไหวและ ไม่รู้อะไรเลย
You're so obtuse and superficial.
เจ้าจำได้แต่เด็กน้อยผู้อ่อนโยนที่เล่นกับเจ้าแต่เจ้าไม่เห็นตัว
Only remember the sweet little girl who played with you.
ตนที่แท้จริง ของนางเลย ไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้เลย
But you were incapable of really observing. You were so blinded by her hugs
เจ้าถูกหลอกลวงเพราะ อ้อมกอดและรอยยิ้มอันแสนหวานของเธอ
and sweetness
จนมองไม่เห็น ความโกรธ
that you overlooked how weak,
ความเศร้า ความเห็นแก่ตัวและความริษยาในบางครั้ง
angry, sad, selfish, and envious she can sometimes be.
เจ้าพูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่าเธอมีทั้ง แสงสว่างและความมืดมิดอยู่ภายใน
Can't admit that.
ตัว
How dare you insult her like that?
กล้า ดียังไงถึงกล่าวหาเธอแบบ นั้น
I was always with her,
ข้าอยู่กับเธอและข้ามั่นใจว่า
and sure.
And sure what?
มั่นใจอะไรล่ะ เคยคิดไหม ว่าเธอยัดเจ้าเข้าไปในกล่องเพราะอายที่มีเจ้า
Did it never occur to you that she may have left you in the box
อยู่ น่ะ
What?
because
เจ้าพูดอะไรนะ
What are you saying?
มัน อาจจะเป็นเรื่อง
that you were hastily put away after her friends called you old and shabby, right?
บังเอิญก็ได้ที่เธอเก็บ เจ้าเอาไว้ในกล่อง หลังจากเพื่อน ของเธอเยาะเย้ยว่าตุ๊กตา หมีของเธอทั้งเก่าและหมดสภาพ
What did they say again?
ว่ายังไงนะ
Hey, Alicia, do you still play with stuffed animals?
นี่อลิเซียเธอยังเล่นกับตุ๊กตาหมีนั่นอยู่อีกเหรอ ดูสิว่ามันสกปรกมาก
Look how filthy it is.
แค่ไหน อย่าเอามาใกล้
Keep it away from me, it probably has fleas.
ฉันนะ มันคงมีแต่หมัดแน่ๆเลยนะ <laughs> พอได้แล้ว
Enough.
You've spent months
เจ้าใช้เวลาหลายเดือนอยู่ในกล่องเหม็นๆ
in that stinking box since then.
นั่น หรือว่าหลายปีกันนะ
Or was it years?
นี่น่ะเหรอเด็กน้อยที่เจ้าอยากจะปกป้อง น่ะ
Is this the little girl you want to save?
I said that's enough!
ข้าบอกว่าพอได้แล้วไง
Finally.
นี่แหละตัวตนที่ แท้จริงของเจ้า
That's the real you.
สัตว์ร้ายที่เต็มไปด้วยความ โกรธแค้น
Creature with a rage so strong, it transforms its own fury into blazing infernal flame.
จนกลายเป็นไฟนรกที่ลุกโชติช่วง พลังที่ คู่ควรกับปีศาจ
A power
พลังที่กลายเป็นของ ข้าแล้ว
that for now is best placed in my hands.
ในตอนนี้
We're almost there.
จุดจบ ใกล้เข้ามาแล้วที่รัก ข้า จะทำให้เจ้ากลายเป็นสัตว์
I'll take care of making you the monster you were always.
ประหลาด แบบที่ควรจะเป็น ในฝันร้ายนี้ไม่มีที่ สำหรับฮีโร่ชุดเกราะที่แวววาว
In this nightmare, there is no place for heroic knights in shining armor.
เจ้าหมีโง่เป็นอะไรไหม ปีศาจนั่นอีกแล้วเหรอ อุ้ยพี่หมีโดนกอกหูยับเลยเป็นไรปะเนี่ย
Yes. <sighs> I try to kill her.
ใช่ ข้าพยายามจะฆ่ามันแต่มัน
She's much more powerful than she looks.
ทรงพลังมากกว่าที่เห็นอีกอะ
Well, you're here now.
ช่างมันน่าที่สำคัญคือเจ้ากลับมาแล้ว
That's what counts. When you're feeling better, we can carry on.
เจ้าจะรู้สึก ดีและก้าวต่อไปได้ ดู เหมือนศพนาง
The mermaid's body has jammed the garbage disposal.
เงือกนั่นทำให้ตัวกำจัดของเสียพังนะ
That was nice of her.
ก็ดีแล้วนี่
She opened the passage for us to get out.
นางเปิดทาง ให้เราได้ออกไป บางทีนางคงไม่ได้ เลวร้ายทั้งหมด
Maybe she wasn't so bad after.
ไปกันเถอะ ไปถ้างั้นลงไปข้างล่างตรงนี้ โอ้โห โดนบดเป็นเนื้อแน่เลยอันนี้ เฮ้ย ไม่อยากจะนึกสภาพ
Teddy kept going,
เท็ดดี้มุ่งหน้าต่อไป
running, swimming, and playing through the putrid slosh of the sewers.
ทั้งวิ่งทั้งว่าย น้ำ ผ่านเหล่าสิ่งปฏิกูลที่เหม็นเน่าในท่อ
When they reached the end of the pipe, our drastic companions found themselves in the city's enormous sewage treatment facility.
พอพวกเขา ไปถึงสุดทางของท่อแล้วพวกเขาก็พบกับโรงบำบัดน้ำ เสีย ขนาดยักษ์ของเมือง
There seemed to be no other way out, so Teddy decided to try pulling the chain in the center of the room.
ดูเหมือนว่าไม่มี ทางออกอื่นอีกแล้ว เท็ดดี้จึงตัดสิน ใจ ดึงโซ่ที่อยู่กลางห้อง
The room flooded with water,
น้ำท่วมเต็มห้องทำให้เกิดน้ำวน
creating a whirlpool that flushed them away along with the waste,
ขนาดยักษ์ ทั้งสอง ถูกชะล้างไปกับสิ่งสกปรกเหมือนในโถส้วมยักษ์
like an enormous toilet. Tossed about and half submerged, Teddy was sucked into an even more tortuous pipe until he was finally spat out of the drain in a jet of slime.
พวกเขาถูก ดูดเข้าไปในท่อที่คด เคี้ยวมากขึ้น จนกระทั่งถูกพ่นออก มาจากท่อพร้อม กับเมือกที่มากมาย
The drain seemed to have dropped our heroes into an equally fetid swamp.
ท่อระบาย น้ำดูเหมือนจะพาฮีโร่ของเรา มายังหนอง น้ำที่มีกลิ่นเหม็นพอๆกัน โอ้โห ที่ไหนวะเนี่ย สภาพ โอ้ โอเค มา โอ้โห ที่ไหนอีกวะเนี่ย อันนี้จะเป็นนิทานเรื่องอะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ขอดูก่อน ความคดโกงว่ะฮะ อันนี้ โอ้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะฮะ โอ้โห ยุง โอ้โห แล้วต้องมาฟังเสียงยุงวีวี อันนี้ โอ้โห แค่ฟังเสียงก็รู้สึกไม่พอใจแล้วอันนี้ <laughs> โอ้ย ไม่ชอบเสียงนี้เลย เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับเกม the darkest tales นะครับผมใน part นี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผม ไว้เราเจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม